รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
หนุ่มเกย์คิดถึงเพื่อนในคุกถือยาบ้ายาไอซ์เข้าโรงพักขู่ตำรวจถ้าไม่จับจะบุกทุบกระจกที่ว่าการอำเภอ เมื่อเวลา 12 นาฬิกาพันตำรวจโทยงยุทธหวานเหนือรองผู้กำกับสืบสวนสภ.บางละมุงพร้อมด้วยพันตำรวจโทวุฒิพงษ์กาสาสารวัตรสืบสวนและทีมงานตำรวจชุดสืบสวนกำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องสืบสวนในโรงพักสภ.บางละมุงจังหวัดชลบุรีได้มีชายไทยลักษณะเป็น LGBTQ หรือเกย์ถือยาบ้าและยาไอซ์มายื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและบอกว่า ช่วยจับหนูเข้าคุกถ้าไม่จับหนูจะบุกไปทุบกระจกที่ว่าการอำเภอซึ่งอยู่ข้างๆติดกับโรงพักทำเอาตำรวจชุดสืบสวนที่นั่งกำลังทำงานกันอยู่พากันงงไปตามๆกันต่อมาตำรวจจึงได้ทำการจับกุมชายคนดังกล่าวทราบชื่อต่อมาคือนายวรกุลณฉัตรโอรสาไพรัตน์อายุ 25 ปี หรือน้องออมสินชาวมหาสารคามพร้อมกับยึดยาบ้า 6 เม็ดและยาไอซ์ 0.01 กรัม 1G ที่ถือมามอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเจ้าตัวมีท่าทางเรียบเฉยพร้อมทั้งเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีจับกุมตามกฎหมายพร้อมทั้งตรวจสอบประวัติพบมีหมายจับศาลอาญาจังหวัดขอนแก่นข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนนายวรกุลณฉัตรโอรสาไพรัตน์หรือออมสินยอมรับว่าตัวเองเป็นกลุ่มชายรักชายเกย์ LGBTQ เพิ่งจะพ้นโทษได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษพัทยา ช่วงหนองปลาไหลเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากถูกปล่อยตัวไม่มีที่ไปและเดินเตะฝุ่นมา 5 วันประกอบกับคิดถึงเพื่อนชายกระเทยที่ยังอยู่ต้องโทษขังอยู่ในเรือนจำพิเศษพัทยาจึงตัดสินใจไปซื้อยาบ้าและยาไอซ์ย่านจอมเทียนในเกือบ 2,000 บาทก่อนจะมามอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ตำรวจจับและถ้าหากตำรวจไม่จับก็จะหาวิธีต่างๆที่จะทำให้ตัวเองถูกจับเข้าคุกและส่งตัวไปเรือนจำโดยตอนแรกตั้งใจว่าจะไปทุบกระจกที่ว่าการอำเภอบางละมุงผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามนายวรณฉัตรหรือออมสิน ดีคิดแล้วหรือที่ไม่ไปทำพฤติกรรมแบบนี้ซึ่งเจ้าตัวก็ยังคงยืนยันว่าต้องการทำแบบนี้ต้องการจะกลับเข้าไปหาเพื่อนในเรือนจำเพราะการใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกไม่มีความสุขถึงแม้ในอดีตตัวเองเคยเป็นถึงพนักงานภาคพื้นดินของสายการบินแห่งหนึ่งต่อมาแฟนหนุ่มเขาไม่ไปเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และบัญชีม้าและถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมจนเป็นข่าวโด่งดังจากนั้นตนเองก็กลายเป็นแพนิคเข้าขั้นเป็นโรคซึมเศร้าและกลัวว่าใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกจะฆ่าตัวตายจึงตัดสินใจขอกลับเข้าไปอยู่ในคุกดีกว่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงบันทึกการจับกุมในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้ายาไอซ์ไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายจากนั้นส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป